สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กมารายงานผลนะคะที่เล็กได้ บำรุงต้นดำออสตุรกีคือหม่อนดำออสตุรกีนะคะที่ซื้อกิ่งพันธุ์มาแรกๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกิ่งเล็กๆประมาณสองคืบนะคะท่านผู้ชมวันนี้จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูว่าวิธีการบำรุงก็คือเล็กจะใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวผสมแกลบนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีเศษหญ้าคลุมหน้าดินไว้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือแล้งมากนะคะแล้วก็มีแบบบ้างที่แบบเราไม่ได้รดน้ำนะคะปล่อยทิ้งไว้เนาะแต่ทีนี้มาดูค่ะวันนี้จะมาถ่ายให้ดูแล้วนะคะว่าเออมันติดลูกแล้วค่ะท่านผู้ชมดีใจมากดูสิคะติดลูกแล้ว นี่ จริงๆอ่ะมันเยอะกว่านี้นะมันมีเยอะกว่านี้คือเล็กไม่ได้มาสวนนะแล้วมันร่วงนี่ค่ะท่านผู้ชม ดำออสตุรกีเนี่ยมันจะรสชาติดีมากๆนะคะสัญญาว่าจะดูแลให้ดีกว่านี้จะบำรุงให้ดีกว่านี้นะคะอันนี้บางช่วงก็มีขาดน้ำบ้างนี่ไงมันมีรอยที่แบบว่าร่วงลงนะคะร่วงลงเนาะอุ้ยมีเม็ดด้วยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย มันมีเม็ดค้างอยู่นะคะไม่แน่ใจนะไม่เคยเพาะจากเม็ดนะคะเมล็ดมันเนาะอู้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ จริงๆมันจะมี ลูกที่เป็นตุ๊กตาด้วยนะคะแต่อันนี้คือ เล็กเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะท่านผู้ชมคือได้แค่นี้เล็กภูมิใจมากเลยซึ่งมีบางคนนะที่เล็กถ่ายลงเขาบอกว่าปลูกมาตั้งนานแล้วงามแต่ใบและตรงนี้นะคะจริงๆเราต้องตัดยอด ตัดยอดเพื่อให้ลูกของมันเบอรี่เนี่ยค่ะมันโตแต่เล็กไม่ตัดนะคะคือเล็กจะปล่อยให้กิ่งมันยาวออกมาเพื่อที่จะตัดขยายพันธุ์ต่อไป ให้กิ่งมันแบบแก่ขึ้นนะคะโหดู ภูมิใจมากเลยค่ะท่านผู้ชมภูมิใจมาก นี่ส่วน พันธุ์ที่ พันธุ์เชียงใหม่เนาะพันธุ์เชียงใหม่ที่เล็กถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ก็ดกมากตอนนี้ก็ยังเก็บกินไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะมาเก็บไปทำน้ำปั่นอยู่ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาถ่ายให้ดูคือแค่นี้แล้วก็ภูมิใจสุดๆแล้วนะคะ ดูนะติดดีมากเลยค่ะนี่ค่ะวิธีการที่เล็กดูแล ให้มันติดจริงๆนะคะสองคืบเองที่ซื้อมา เนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่กับที่เราบำรุงนะคะ นี่ เนี่ยเห็นไหมมันร่วง จริงๆมันดกกว่านี้ <laughs> ไม่ได้มาดูนะคะถ้ามันแก่เริ่มดำแล้วก็คือร่วงเลย นะ อ่าเดี๋ยวรอให้ดำกว่านี้ก่อนนะเนี่ยค่ะ คือถือว่าใหญ่มากๆเลยแหละ เนาะอันนี้คือเราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะ ได้ขนาดนี้ก็สุดยอด เดี๋ยวจะอลองใส่หลายๆน้ำนะคะ ส่วนน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เป็นน้ำหมักปลา น้ำหมักชีวภาพต่างๆนะคะเล็กยังไม่เอามาลองใส่เนาะก็จะทดลองไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือดำออสตุรกีนะท่านผู้ชมยังไม่มีก็หามาปลูกนะคะ ลูกสวยมากเลยแล้วเขาบอกว่ารสชาติดีมากๆเลยนะคะ ค่ะก็มาอัปเดตให้ดูนะคะว่าดำออสตุรกีที่ปลูกไปแล้วก็ถ่ายให้ดูตอนนู้นนะคะท่านผู้ชมมันติดลูกแดงสวยงามมากๆนะคะค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะต้องลาไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ